ขอเชิญชมผลงานการประกวดโครงการค่ายเยาวชนช่อสะอาดต้านทุจริตประจำปี 2562 ของโรงเรียนโพธิ์ไทรพิทยาคาร จังหวัดอุบลราชธานี กับโครงการ Project C โกงแล้วดีมีหรอ 1 ใน 10 ทีมสุดท้ายที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
Project C โกงแล้วดีมีหรอ
สวัสดีครับ ผมนายสนธยาสารพีครับ
ดิฉันนางสาวทิวิภาอินนุ่มพันธ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวละวันคำเหลาค่ะ
พวกเรา Project C โกงแล้วดีมีเหรอ ค่ะสำหรับรูปแบบของการทำโครงการของเรานะคะ เราแบ่งการทำงานออกเป็น 2 กิจกรรมหลักๆ คือ การรณรงค์กับการปลูกจิตสำนึกค่ะ
ขั้นตอนการทำงานเราดำเนินกิจกรรมทุกอย่างผ่านกระบวนการ PDCA ค่ะ คือการวางแผนการทำงาน การลงมือทำ แล้วก็การตรวจสอบนะคะ ก็ตรวจสอบแล้วเราก็จะพัฒนาเพื่อทำต่อพัฒนากิจกรรมของเราไปเรื่อยๆค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมรณรงค์นะครับ เราก็จะแบ่งเป็นการทำหนังสั้นนะครับ กิจกรรมเพลงรณรงค์รวมพลังต้านโกงนะครับ กิจกรรมนักข่าวเยาวชน DRT News นะครับ แล้วก็การทำสื่อแอนิเมชันนั่นเองครับ
ค่ะในส่วนของการปลูกฝังจิตสำนึกนะคะ เราก็มีกิจกรรมค่ายปลูกฝังความดีที่หัวใจกับกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมค่ะ
ครับ นอกจากนี้เรายังได้ดำเนินการทำ MOU นะครับกับผู้นำหัวหน้าส่วนราชการในท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพื่อให้การดำเนินโครงการของเราเป็นไปอย่างเรียบง่าย และก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้น
ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากโครงการเรานะคะหนึ่งเลยคือความรู้ที่เขาอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าแบบนี้ก็เป็นปัญหาการทุจริตหรอ แล้วก็สองได้ตระหนักถึงผลของการทุจริตค่ะ สิ่งที่เขาบอกว่าไม่เป็นไร แต่มันอาจจะเป็นปัญหาการทุจริตในอนาคตได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะก็จะเป็นการแซงคิวหรือการต่อคิวกดเงินนะคะ ส่วนมากเขาจะแซงคิวกัน
หลังจากที่เราได้นำเสนอผ่านกิจกรรมต่างๆของเราปัญหานี้ก็ลดลงไปอย่างมากเช่นกันครับ
ค่ะหรือว่าจะเป็นวินัยเกี่ยวกับผลประโยชน์ส่วนรวมกับผลประโยชน์ส่วนตนนะคะ จากแต่ก่อนน้องๆนะคะที่มีรถจักรยานยนต์ขับมาโรงเรียนมาถึงก็จอดก่อนตามใจฉันนะคะ ในตอนนี้ก็คือใครมาก่อนก็เข้าไปจอดข้างในแล้วก็เรียงเป็นที่เรียบร้อยทำให้ผู้ที่มาทีหลังนะคะ มีที่จอดค่ะ การที่เราได้นำโครงการมาทำจริงนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่ทำสำเร็จนะคะ
เราได้ทำเพื่อชุมชนเพื่อท้องถิ่นของเราเองนะครับ รวมถึงเพื่อนๆคนในโรงเรียนก็ได้ตระหนักถึงรู้ถึงสาเหตุ และก็ผลกระทบของการทุจริต
ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วม ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าการทุจริตมันไม่ดีและการทุจริตมันใกล้ตัวเราแค่ไหนค่ะ
สู้ชาติเรา ให้ใจเราเป็นส่วนน้อย เรียงร้อยพลังจนเป็นล้าน ต่อต้านพวกคนที่โกงชาติ และดึงให้บ้านเมืองลงต่ำ หากล้านใจรวมกัน